เราจะมาเปิดศึกกันต่อเลยเมื่อกี้เราค้างไว้ในเรื่องของเงินเงินทองทองถูกไหม
ถูกต้องครับ
เป็นเงินทองอะไรออกหรือเข้า
ไม่อยากจะพูดฟันธงไปเป๊ะๆเลยเปิดศึกเลยไหมล่ะ
เปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้จะถังแตก
โอ้โห สบายใจได้
ใจมากที่มันผ่านไปแล้ว
น้องยุ้ยค่ะน้องยุ้ยตอบว่าราศี
น้องป๊อปนะครับ
เดาเพราะว่าข้อนี้น้องยุ้ยบอกยากจังเลย
ใช่
จะไปว่าใครดี
จะตอบตัวเองก็ไม่
เราไม่ถังแตกใช่ไหมเราโหสบายใช่ไหม
ว่าพี่ป๊อปดีกว่า
ตอนนี้ไม่ถังแตกท้องจะแตก
มันเปล่งไปหมดเลยนะ
มันมันแน่
ชอบกินอะไรกินอาหารอะไรอ่ะเขาชอบ
ชอบอะไรอะคะยุ้ยกินได้ทุกอย่างยุ้ยไม่แพ้อะไรเลยค่ะ
อยากกินอะไรพิเศษมีไหม
ไม่มีพิเศษค่ะกินได้หมด
กินได้หมด
กินทุกอย่างเลย
กินที่เขากินกันนะ
มาถึง
มาถึงจิ้งหรีดขาวตอบ
พี่จิ้งหรีดพี่จิ้งหรีด
ตอบว่าราศี
ราศี
มังกร
น้องนิวน้องนิว
อาจจะแบบว่าเป็นช่วงนี้ช่วงเดียวก็ได้พอหลุดจากช่วงนี้แล้วโอ้โหรวยเละ
ก็ยังตอบเขาอยู่ว่าเขาโอ้โหงานเยอะมากเลยพอมาตอนนี้ก็จะมาถังแตก
ปลอบใจ
อะไรอ่ะ
พอตอบเสร็จแล้วรู้สึกผิดไงปลอบใจปลอบใจ
รู้สึกผิดเอาสิเอาราศีสิคะอาจจะไม่ใช่น้องนิวก็ได้ใช่ไหมคะแต่เป็นราศีไงที่เราคิดว่าช่วงนี้
ด้วย
อาจจะต้องแบบว่าโปรโมทเยอะเดินสายแต่งตัวเยอะนะ
นิ
ดหน่อย
มีส่วนมีส่วนค่ะ
แค่ถังแตก
เออคิดถูกแต่งตัวเยอะเนี่ยน่าจะเป็นคุณนายไฮมากกว่าอ่ะพี่สนค่ะพี่สนตอบว่าราศีราศีเมษ
พี่แหนม
พี่แหนมของเรา
อยากจะตอบตัวเองเหมือนกันนะ
ทำไมไม่ตอบ
ไม่ดีเดี๋ยวมันตำปากไม่เอาครับ
แล้วมาลงที่ผมทั้งนั้น
ผมไม่อยากให้เป็นแหนมเลยครับผมขอปกป้องคุณ
ราศีเดียวกัน
ที่ปกป้องเพราะว่าแหนมเป็นราศีเดียวกับเราสองคน
ตามแหนมมาหลายข้อแล้วพี่
โอเคโอเค
ขอตามอีกทีพี่ป๊อปตอบว่าราศี ราศีเมษ
พูดอยู่หยกหยกยัง
เขาตามไม่
หวยอยู่
เขาไม่มีอะไรในนอกคนนี้เขาตาม
นี่ไม่ได้ลบเลยนี่
ฮะ คือ
ได้เขียนบ้างมั้ยเนี่ยป๊อปป๊อปได้เขียนบ้างไหมอ่ะ มันยังไงทำไมถึงต้องเป็นนายแหนม
ก็ตามมานาน
ก็ผมผมบอกแล้ววันนี้มันต้องมีแหนมบ้างแหละเขาเขา เขาดังขนาดนี้
อ่ะโอเคดี
โอเคโอเค
แต่มีน้องยุ้ยตอบว่าเป็นป๊อปด้วยนะนะคอยรับนะพี่เอ็มตอบว่าราศี
เฮ้ยพวกนี้พูดไม่ฟังไว้บอกว่าไม่
คือเมื่อกี้แหนมเขาบอกว่าข้อที่แล้วเขาบอกชื่นชมผมก็เลยเลือกผมผมก็เลย
ขอชื่นชมกลับ
ชื่นชมกลับก็เลย
เราอยากให้เขามีความสุขเออได้อยู่ในถังสักพักเลย พอลงไปในถังโป๊ะเป๊ะ
แต่ตอบตอบไปตอบกันมา
พี่แหนมพี่แหนม
มาพี่แหนมตอบว่าราศี
เมถุนครับ
พี่ป๊อปค่ะ
เอาคืน
ไม่ได้เอาคืนครับไม่ได้เอาคืนคือว่าป๊อปเนี่ย
ครับ
บอกไว้เลยว่าเขาเป็นนักร้องที่มีงานเยอะที่สุดคนหนึ่งในประเทศนี้
โอ้โห
คือ
สามสิบเอ็ดวันเขามีสักกี่วันเนี่ย
น่าจะมีสักหนึ่งหรือสองวัน ปีไปเยอะ
อันนั้นอันนั้นคือเยอะแล้วนะ
ที่ว่าอ๋อนี่เยอะแล้ว หนึ่งสองวันเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ครับนั่นนั่นคือวันที่ว่ามีงานเยอะมีงานเยอะครับแล้วก็จะถังแตกบ้างก็คงไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้นิดๆหน่อยๆนะพี่ป๊อปนะ
ให้เขาโดนไปบ้าง
มันใช่ เหตุผลซึ่งกันและกันปะเนี่ย
รวยแล้วลงลง
ผมว่าลักษณะคุณไม่รู้จะไปเอาใครก็ให้
แต่เราก็โดนถล่มเยอะนะ
อะไรนะ
เมธอะเมธอะ
เออเราจะเป็นยังไง
ใช้ตังค์เยอะไหมช่วงนี้
เยอะเหมือนกัน
ใช้ทำเห็นแกมาปรึกษาพี่แกจะทำบ้านอีกแกจะใช้ตังค์เยอะไหมเนี่ย
อยากทำห้องทำอะไรนิดนึงครับ
เวลาพาเด็กมาจะได้ไม่รู้ว่าใคร
พี่นี่เหมือนแม่
โอ๊ย
เปลี่ยนได้ไหม
อะไรยังเขาเปลี่ยนยังไม่ได้ตอบ อยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
แต่เมื่อกี้คุณพิพากษาเข้าไป คุณพิพากษาเข้าไปอยากเอาแหนมอ่ะ
ได้อ่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ทุกคนตอบเยอะไงเราก็เราก็คิดว่าเขาแหละแต่ตอนแรกว่าจะเอาอิตาบ้านั่น
แล้วไม่เอาอ่ะ
มาแล้วค่ะคุณอาภพรตอบว่า
ทำทำทำ
ราศี อันนี้เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากอะไร
เปลี่ยนจากราศี
คุณสน
คุณสนราศีตุล ถ้าถ้าผิดแล้วจะหัวเราะให้
ไม่แล้วเปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เออ ก็เราเปลี่ยนมาเป็นพี่แหนมทำไมเพราะมันมันไงคนตอบกันเยอะที่พี่บอกใช่ไหม
ก็ใช่สิ
เอาตามเขาตามกันเยอะโอเคโอเค
แต่เขายังเปลี่ยนได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วเปิดไปแล้วไงเปิดไปแล้วก็บอกว่า พี่ยิ่งยงตอบว่าราศี ราศี ตอบพี่สน
ทำไมถึงเป็นพี่สนครับ
ก็จริงๆแล้วก็ จริงๆไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลมันเป็นราศีมากกว่าไม่ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลนะ
อ่ะตอบเป็นราศี
ครับ
ราศีตุลดูที่ราศีไม่ได้ดูที่พี่สน พูดกันไป
น้องเอิญ
ค่ะน้องเอิญตอบว่าราศี ราศี
พิจิกน้องเอิญเองนะครับทำไมอ่ะ
ว่าเงินเยอะงี้
ช่วงนี้คือมีคิวโปรโมทต่อกันแบบว่าหลายเดือนค่ะสามเดือนต่อกัน
แล้วไงก็ตังค์เยอะ
งานก็เยอะดิโปรโมทอ่ะหรือโปรโมทไม่ได้จ่ายได้ไม่ได้ตังค์
ค่ะ
อ๋อโปรโมทไม่ได้ตังค์เหรอ
โปรโมทไม่ได้ตังค์ค่ะ
ก็จะเป็นช่วง
คุณก็จะพูดไป
ที่แบบว่าอาจจะไม่ไม่มีรายได้อะไรอย่างนี้ค่ะก็ช่วงหนึ่งอะไรอย่างนี้
เออก็เออเพิ่งรู้นะเนี่ย
เออเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยนักร้องเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาทำงานง่ายๆนะกว่าเขาจะดังเขาก็ต้องไปโปรโมทนะเขาต้องทำงาน
น้องนิวตอบว่าราศี
พิจิก น้องเอิญซึ่งเป็นราศีเดียวกับน้องจิ๋ว
ค่ะก็ทำงานด้วยกันคือ จะโปรโมทจะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ก็เหมือนกันค่ะ
สิงโตของเจ๊ตอบ
สิงโต
ราศี ราศีพี่แหนมด้วยพี่แหนมด้วย
เพราะเพราะ
คือต้องบอกว่าข้อนี้ยากมากครับ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะตอบใครครับ
ครับผม
แต่ว่าก็เหมือนเหมือนแบบว่าดูพี่ๆพี่ๆเขามีข้อมูลกันมาตามกระแสมาครับผมเราคิดว่าพี่แหนมยังไม่ออกเลยครับต้องข้อนี้อาจจะเป็นพี่แหนมอะไรเงี้ยครับครับ
มาคนโชคดีคือคนนี้
ครับผม
นี่งานเข้าราศี
ทำไมอ่ะ
ครับอันอันนี้ไม่ได้จะบอกว่าเป็นตัวพี่สนนะครับแต่ว่าพอดี
ก็คุณเขียนว่าพี่สนอยู่เนี่ยครับ
ใช่ครับพี่ คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยผมผมเพิ่งไปอ่านแบบหนังสือเหมือนแบบว่าดวงอะไรสักอย่างเงี้ยแล้วก็ในราศีตุลเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นในช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะใช้จ่ายเยอะมากแล้วก็จะชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรเงี้ยเออคือผมอ่านมาผมผมเพิ่งขึ้นเครื่องบินมาแล้วในในเครื่องบินมันมีบอกอยู่ใช่
คุณสนคุณเป็นคนชักหน้าไม่ถึงหลังเหรอครับ
ไม่ถึงหลัง
นี่เขามีข้อมูลครบยังครบแล้วอาจารย์ลิงฟาน
ราศีที่ในช่วงนี้จะถังแตกคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี
ราศี